เอ้มาแล้วครับเรื่องนี้โค้งโค้งมันมีแบงค์รองอยู่แล้วฟ้า ล้อเหยียบเส้นเหลืองนะครับ
ร้อนไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ่าโอเค
ร้อนไหมครับนี่ไงเสื้อทีมอะไร
ล้อเหยียบเส้นเหลืองนะโอเค มองเหมือนยังไม่บ้าคลั่งพอครับ ต้องอัดกว่านี้นะฮะ ฟอร์มตอนเซิร์ฟกาแล็กซี่หายไปไหนหมด
สาธุครับ โอเคไปเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามน้ำกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ น้องอะไรครับเนี่ย น้องอะไร น้องอะไร
น้องลิกา
<laughs> วันนี้มากับเสื้อตัวใหม่ใช่ไหมครับ เสื้อทีมใหม่นะโอ้โห ลายใหม่เขาใส่ไปหลายสนามแล้วเราเพิ่งมาใช่ไหมไม่ได้แข่งนาน วันนี้เดินทางมาไกลมาอยู่ที่ไหนนะน้องน้องมือกอง
เอิม
อ่ะถือแล้วพูด
จะไม่ได้
จำไม่ได้เหรอนครอะไรนะ
นครนายก
อ่าเรามาอยู่ที่เรนเดียร์สนามเรนเดียร์นะเดินทางมาไกลนะครับระวังรถนะ อ่าเดี๋ยวเต็มตัวกันละ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในงานกันครับป่ะรอก่อนรอก่อน ดูติ้วติ้วเออป้า อุ้ย
Drummer นี่
โอเคฮะเดี๋ยวถ่ายรวมนะเดี๋ยวถ่ายรวมนะ
อ่านี่
อ่ะคุณแม่ครับคุณแม่เข้าก่อนเลยฮะ คุณแม่นั่งทำกับน้องก่อนเลยฮะ
ไม่ได้ลัคกี้ดอยอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
อ่า
อ้าวฝาแฝดวันนี้ทำไมใส่เสื้อเดียวกันน่ะ
มาตรงนี้นะ มาฮะ
ทำไมใส่เสื้อสีส้มวันนี้
คนแรกนะในรุ่นโอเพ่นไม่เกินสิบปีนะฮะเปิดตัวด้วยน้องเตตัสนะฮะ
ฮะ <laughs> ทำไมใส่เสื้อสีส้มอ่ะ เออ
มานะฮะ ล้อเหยียบเส้นเหลืองนะล้อเหยียบเส้นเหลืองนะครับ
ร้อนไหมครับ
เหมือนกันน่ะ
อ่าโอเค
ร้อนไหมครับนี่ไงเสื้อทีมอะไร
ล้อเหยียบเส้นเหลืองนะโอเคนะ
ก็ซิบๆไงใช่ไหมเสื้อเหมือนกันเลยเห็นไหม
น้องต้นพร้อมนะเซนเซอร์พร้อมน้องเตตัส
ย่อยืดสิบทีครับย่อยืดสิบที
เร็วแน่เลย
ย่อยืดไม่ต้องโดดนะย่อยืดเฉยๆลุกนั่ง
รุ่น open นะฮะแรงๆไม่เกินสิบปีนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
มานะฮะ
หก เจ็ด
เปิดรุ่นเลยนะเดี๋ยว
แปด เก้า
เซนเตอร์นะเตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบ ทีนี้กัน warm ก่อนนะ
แทนที่จะผ่อนรถไปเลยนะ
warm ก่อน warm ก่อนสนามเล็ก
เวลาไปเสียต้องโดดเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ไม่โดดเวลาน่าจะเอาโหเรียบร้อย ยี่ห้านะพี่แดนเท่าไหร่ พี่แดนที่ไอ้เฟิร์สเฟิร์สที่สี่ อ่า บอกแล้วนะอย่าไปโดดพอกระโดดปุ๊บเสียจังหวะเรียบร้อยหายไปวิ่งเลยเอ้มาแล้วเรื่องนี้โค้งโค้งมันมีแบงค์รองอยู่แล้วฟ้าไม่กลัวมีอะไรใส่ให้หมดนะโอ้
เรา warm กันก่อน warm กันก่อน
มาเลยสิบสองเลยเวลายังดีนะยังไปกันเรื่อยกับน้องมะนาวนะฮะ อ่า
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวเล่นหน่อยลูกมะนาวเล่นหน่อย
มือกองพร้อมหรือยัง พร้อมไหมเนี่ยมือกอง
ไปช่วยนะครับน้องมะนาวนะฮะ
มือกอง พร้อมไหมครับ
วันนี้โชคดีพี่ก้อนเมฆมาช่วยบังแสง
<laughs> แต่ยิ้มหวานโชว์หน่อยสองนิ้ว สองนิ้วมือกอง
เราคิดนะ
เออแล้วนี่เล่นรถใครรถตัวเองอยู่ไหน เอออยู่ในแก๊งติ๊บติ๊บนะครับอยู่ในแก๊งติ๊บติ๊บ
รุ่นต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ น้องมะนาวเข้าเส้นแล้วนะห้าจุดหนึ่งถึงหกจุดศูนย์นะฮะ
ป่าเตรียมตัวเร็วเตรียมตัวเร็วป่ะ เร็วป่ะ เตรียมตัวแล้วนะ แข่งมีสิบหกคน
มาฮะ รุ่นต่อไป ห้าจุดหนึ่ง
กอง ทางนี้
ห้าจุดหนึ่ง
อันดับห้าอันดับห้า ไปปีนขึ้นไปไหวไหม
นะฮะ ผมผมค้างอยู่ โอเคฮะอ่ะเซนเซอร์พร้อมน้องดัมเมอร์นะฮะมองกือมือกองนะฮะ
พร้อมตั้งใจสมาธินะ
น้องดัมเมอร์นะฮะโอเค เซนเซอร์พร้อมมือกองพร้อมสัญญาณมา
เส้นเหลือง
มามือกองฮะกองเชียร์มานะฮะรถ runner นะฮะ
กองอาร์ตอาร์ต
มือกองมันช้าแล้ว
กองช้า
หน่อย
โอ้โห
กำลังเข้าเส้นชัยครับมือกลอง
ไปอีกไปอีก
น่าจะเกินสามสิบวินะจุดสามสิบสามจุดสี่ห้าวินาทีนะ
โอ้
มือกลองนะฮะ มาครับมือกลองรอบที่แล้วทำไว้สามสิบสามนะครับรอบนี้ต้องเร็วกว่าเดิมนะ บ้าคลั่งนะมือกลองนะโอกาสสุดท้ายแล้วนะ เซนเซอร์พร้อมมือกลองพร้อมสัญญาณมา
วิ่งวิ่ง
ไปแล้วมือกลอง ยังไงมือกลองเหมือนยังไม่บ้าคลั่งพอครับต้องอัดกว่านี้นะ ฟอร์มตอนเซิร์ฟกาแล็กซี่หายไปไหนหมดนะฮะ เออฟอร์มตอนเซิร์ฟกาแล็กซี่หายไปไหนหมดเลยครับเนี่ย น่าจะไม่น่าจะได้เห็นสามสิบกว่านะฮะ มาฮะ
โอ้
เข้ามาแล้วสามโอ้สามสิบสามเกือบสามสิบสี่เลยนะรอบแรกดีกว่านะฮะ คนต่อไปฮะออนิวมา
เป็นไงครับเหนื่อย เหนื่อยไหม
ไปนะน้องออกกูลงมาด้วยรอยยิ้มเลยนะฮะอ่า
เหนื่อยไหม แล้วนี่เป็นอะไรอะเลือดกำเดาไหลอ่ะไปทำอะไรมา
นี่มีกองเชียร์นะฮะคุณแม่ไปเชียร์อยู่ตรงโค้งนะฮะ
ฮะ เลือดกำเดาไหลเหรอ หืมไปทำอะไรมา
อ่า
ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาเลือดกำเดาไหล
เอาละ
ทำอะไรมาถึงเลือดออก
เอาหน่อยเอออัดหน่อยเชียร์เฟสเนมชุดนี้อัดเลยเต็มที่อัดสุดแรง
หืม
เออ
ไหวไหมคิดว่าได้ที่เท่าไหร่
สวยงามนะเนี่ยคุณแม่ตะโกนอยู่ตรงโค้งคุณแม่ปั๊มปั๊มแทนลูกปั๊มไปแล้วนะตรงนั้นนะ
มีตั้งแปดถ้วย
อ่า กำลังเข้าสู่โค้งเอสมาแล้วก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายน้องออกุล
กองครับมานี่ก่อน ไหน มาบอกลาเพื่อนๆก่อน ไอ้ยาอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามน้องมังกรด้วยนะคะ
มือ ครับ รอบนี้ได้ที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม
สามสิบสามได้ได้สามสิบสามวิ ดาราติดไหมไม่ติดหนึ่งในแปดนะโอเค ไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหม
ฮะ
แล้วจะกลับไปซ้อมใหม่นะโอเคไหมโอเคนะสนามหน้าแก้ตัวใหม่นะบอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามน้องมือกลองด้วยนะคะ